สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพานุพงศ์แอดมินจากสวนเลิศรักษ์นะครับผม วันนี้พอดีผม ได้โคโลคาเซียอิมิเรสมิธ ซึ่งเพิ่งตั้งชื่อมาใหม่เมื่อไม่นานนี้เองนะครับผม แต่ เมื่อก่อนก็อาจจะมีปลูกกันมาแล้วครับผม เป็นไม้ในไทยนะครับผม ที่ตั้งชื่อในชาติในชื่อ ไทย เป็นชื่อหมอกมรกตนะครับผม อยู่จด ในไทยจากกลุ่มนะครับผม จากอุตรดิตถ์อำเภอ ชายแดนลาวนะครับ ที่คนพบเยอะแล้วก็ต้นพันธุ์ ที่ จดทะเบียน ขึ้นชื่อในไทยในนี้ จริงๆอาจจะมีจาก อำเภออื่นหรือจังหวัดอื่นอีกนะครับผมแต่ ตอนนี้ ใช้ที่มาจากอุตรดิตถ์นะครับผมหน้าตาของเขา บางคน อาจจะได้มาก่อนแล้วตั้งแต่ก่อนตั้งชื่อนะครับผมอาจจะได้มาในนามของ Black Magic นะครับผม อาจจะเขาตัดใบส่งขายมานะครับผมแต่พอใบ ขึ้นมาก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกับ Black Magic หรือ Black Magic Grey Black Runner ต่างๆค่อนข้างชัดเจนนะครับผมแม้กระทั่งกับ อีกตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายเขามากก็คือหัวใจแห่งป่า Heart of Jungle นะครับผม เดี๋ยวพอดีสองต้นนี้ผมซื้อเป็นหน่อสดมานะครับผมแล้วก็เพิ่งชำ เพิ่งแตกใบมา นี่เป็น ใบที่ยังไม่เป็นฟอร์มนะครับผม เดี๋ยวมาดูลักษณะดูของไม้ของไทยเรานะครับผม ว่ามีข้อโดดเด่นยังไง เดี๋ยวผมขึ้นรูปชาร์ตจากกลุ่มให้นะครับผมว่าหน้าตาเต็มฟอร์มของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวมาศึกษารายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับ ผมเพิ่งได้เข้าสวนมาไม่นานเหมือนกัน เดี๋ยวเลี้ยงให้ตูแล้วดูแล้วฟอร์มจริงๆเขาจะเป็นเหมือนตามชาร์ตหรือเปล่านะครับผม หรือมาจากแหล่งที่มาแต่ ไม้สองต้นนี้ ผม ไม่ได้มาจากอุตรดิตถ์นะครับผม แล้วก็ผมก็ได้ ซื้อต้นใหม่มาจากอุตรดิตถ์อีกต้นหนึ่งนะครับผม โตกว่าหน่อยหนึ่งเพื่อมาเทียบกันว่าเขาใช่หรือไม่ เดี๋ยวมาดูลักษณะ ว่าเขามีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับผม ที่จะไป แยกแล้วแยกความแตกต่างกับพวก Black Magic พวกหัวใจแห่งป่าหรือพวก Black Runner นะครับผมหรือ Magic Grey ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูลักษณะของเขาเลยนะครับผม หมอกมรกต หมอกมรกตก้านเขาจะดำนะครับผม ดำอมม่วงเลยนะครับผม ดำอมม่วง ชัดไหมครับ ไม่ได้มีลักษณะ แดงอมดำ หรือเขียวอมดำเหมือน Black Magic หรือ Black Runner นะครับผม ก้านเขาจะดำอมม่วง ออกไปทางโทนก้าน คล้ายๆ Black Coral อาจจะดำกว่า Black Coral ด้วยซ้ำครับผม ดำกว่า Black Coral ดำกว่า Black Kona ดำกว่า Kona Coffee นะครับผม เดี๋ยวผมลองเทียบให้ดู เดี๋ยวมาดูลักษณะด้านหลังใบของเขาก่อนนะครับผม หลังใบของเขากระดูกก็จะเป็นสีม่วงนะครับผม กระดูกหลังสีม่วง นะครับผมซึ่งแตกต่างจาก Black Magic เดี๋ยวผมค่อยดู Black Magic ข้างหลังจะเป็น สีเขียวออกขาวนะครับผม Black Magic หรือ Black Magic Grey หรือ Black Runner นะครับผมอันนี้ก้านกระดูกจะเป็นสีม่วงเห็นชัดเจนนะครับผมตามรูป นะครับผม สองต้นนี้ ป้ายยังไม่ทันขึ้นมานะครับแต่มีแนวโน้มว่าที่จะขึ้น ด้านหลังเป็นสีม่วงก้านใบดับม่วงดำหลังม่วงดำนะครับผม ขอบหลังใบด้านนะครับผม ป้ายม่วงเหมือนกันนะครับผม ไม่เท่าแต่ขอบด้านหน้านะครับผม ขอบใบก็เป็นสี ส่วนด้านหลังก็ยังเห็นเป็นขอบชัดเจนเห็นไหมครับผม ขอบชัดเจนเดี๋ยว ก้านดำสีม่วงแล้วดูด้านหน้าของเขานะครับผม อันนี้ใบนี้ยังป้ายมายังไม่เต็มฟอร์มครับผม มาดูด้านหน้าก็ลักษณะเส้นก้านใบนะครับผม นี่ ผมให้ดูนะครับผม ขอบใบค่อนข้างพลิ้วไหว คล้ายๆ Black Runner ครับผม ออกทรงรูปหัวใจยาวนิดนึง ไม่หัวใจกลม เหมือนอีจิแล้วก็ ลักษณะกระดูกใบด้านนี้ เป็นอย่างนี้นะครับผม สิ่งที่แตกต่างจาก พวก Black Magic Black Runner เห็นชัดเจนก็คือ พอก้านกระดูกมาถึงตรงสะดือเขาจะหักลงจมเห็นชัดเจนเลยนะครับผมเป็นหลุมลึกเลยค่อนข้างลึกเลย หักลงเลย นะครับ หักจมลงไปเลยเกือบทุกใบนะครับผมเกือบทุกต้นคือมาแทนที่จะราบและเป็นแค่เป็นสะดือธรรมดาก็จะหักจมลงไปเป็นหลุมเลยนะครับเห็นอย่างชัดเจนถ้าเทียบกับตัวอื่น ดูใบนี้นะครับ จะหักลงเป็นหลุมถ้าดูใกล้ๆจะเห็นนะครับเป็นหลุมเลย นะครับผม แล้วก็ลักษณะป้าย mark ของเขาจะเป็น mark ลักษณะป้ายของเขาถ้าเต็มฟอร์มแล้วก็จะออก ด้านออกม่วง นะครับผมออกม่วงอมดำเห็น รอย mark ทะลุหลังไปนะครับผม ดูนะครับผมลักษณะ แล้วก็จะมีหลุมตรงนี้ครับผม ลักษณะหลุมตรงนี้ลึกจะลึกเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับผมถ้าเป็นหมอกมรกต แต่ถ้าเป็นแบ็กเมจิกก็จะมาแล้วลื่นแต่แบ็กเมจิกตรงนี้กระดูกค่อนข้างโตนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูเดี๋ยว ถ้าเขาเต็มฟอร์มแล้วเดี๋ยว mark ป้ายก็จะขึ้นเป็นสีม่วงเดี๋ยวมาต้นโตอีกหน่อยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมดู ต้นนี้มาจากอุตรดิตถ์โดยตรงนะครับผมสั่งมาจากอุตรดิตถ์จากแหล่งเขาโดยตรงเพื่อมาเทียบกับ2ต้นแรกนะครับผมลักษณะต้นสีม่วงดำเหมือนเดิม ต้นนี้มีไหลแล้วนะครับผม มีไหล3ไหลละ แล้วก็ดู ใบ พอดีใบใหญ่มันแก่แล้วผมตัดทิ้งไปใบนี้ ใบรองลงมาจากใบใหญ่ที่ตัดทิ้งไปแล้วเริ่มมีป้าย mark ดำแล้วนะครับเริ่มมีป้ายออกมาแต่เห็นดำแล้วเรือคล้ายๆใบเมจิกลายนะครับผมแต่ ป้ายยังไม่เต็มที่ แล้วก็มีร่องรอยของหลุมเห็นชัดเจนนะครับผมเป็นหลุมหักลงไป ร่องสะดือจะหักเป็นหลุมลงไปนะครับผม หลังก็สีม่วงนะครับผม สีม่วงชัดเจนแล้วก็นี่ มาดูใบหลังสุดที่ออกมาเนี่ยครับ ด้านหลัง ต้นที่เริ่มใบฟอร์มเริ่มมาแล้วจะเป็น mark ด้านทะลุหลังคล้ายๆเมจิกลายแต่ด้านหลังจะเป็นม่วงทะลุหลังมานะครับผมก้านใบสีม่วงอมดำ นะครับผม ม่วงอมดำ นะครับผม ถ้าฟอร์มเขาเต็มก็น่าจะตามฉาดตามรูปในกลุ่มนะครับผมเดี๋ยวผมค่อย ขึ้นให้ดูไปแล้วนะครับผม เนี่ยครับผมด้านหน้า นะครับผม ต้นนี้ นี่ครับ ฟอร์มเริ่มใบนี้ฟอร์มเริ่มมาแล้วอีกนิดถ้าโตขึ้นก็คง ใกล้เคียงกับรูปจากชาร์ตนะครับผมป้าย mark ดำอมม่วงเริ่มมาแล้วนะครับ สะดือลึกเห็นชัดเจนนะครับผม ก้านใบสีม่วงแต่ขอบ ของใบค่อนข้างพลิ้วไหวนะครับเป็นลอนคล้ายๆ Black Runner ตอนโตนะครับผม เป็นลอนก็คล้ายๆ Black Runner ตอนโต ก้านดำนี้ม่วงก้านเขาแตกต่าง ม่วงอมดำเลยนะครับผมดำ ก้านจะดำกว่า กว่าพวกบอลนาดำกว่าแบล็กเมจิก กว่าแบล็กรันเนอร์แล้วก็ โคนาคอฟฟี่นะครับผม อาจจะดำกว่าแบล็กโคลอนด้วยซ้ำนะครับผมแบล็กโคลอน ยังมี จางๆเนื้อจางที่ดำอมม่วงเลยครับออกม่วงชัด ชัดมากครับผม นะครับ นะครับผม หลังใบสีม่วงนะครับผมแต่ถ้าเป็น Heart of Jungle หรือหัวใจแห่งป่าหลังใบก็จะเป็นสีขาวนะครับผม หลังใบก็จะเป็นสีขาว พอดีผมไม่มีตัวนี้แต่เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวพอมีเวลาเดี๋ยวผมจะลองเทียบดูกับ Black Magic นะครับผมแล้วก็ Black Runner ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวมาดู Black Magic นะครับผม นี่เป็น Black ฮัลโหลครับ นี่ครับมาดู Black Magic นี่ Black Magic ของเขา ต้นก็จะเขียว อมดำแดงอมดำนะครับตัวนี้เป็นปลายไหลแต่ก็ยังมองเทียบอยู่ ครับผม พอเจอแดดก็จะออก เขียวอมดำนะครับแดงอมดำแต่ไม่ได้เป็นม่วงจัดเหมือน ตัวของ เขียว เป็นเหมือนตัวแรกนะครับผม ไม่เหมือนหมอกมรกตซึ่งชัดเจนมากก้านใบ แล้วดูลักษณะของกระดูก แบล็กเมจิกกระดูกค่อนข้างใหญ่นะครับผมแต่หลุม มาไม่ได้หักลึกนะครับผมเป็นแค่รอยบุ๋มเฉยๆแต่ไม่หักลุกเป็นตุ่มลงไปเหมือน ของหมอกมรกตนะครับผม รูปทรงเป็นค่อนข้างเป็นรูปหัวใจนะครับผม รูปทรงค่อนข้างเป็นรูปหัวใจเดี๋ยวมาดูหลังใบของแบล็กเมจิกนะครับผม นี่ ที่แตกต่างกัน ครับหลังใบของแบล็กเมจิก จะออกเขียวนะครับผม เขียวขาว นะครับผมกระดูกหลังชัดเจนนี่เป็นลักษณะใบของบอนที่กินได้นะครับแบล็กเมจิกก็บอกว่าตาม แหล่งที่มาคือผสมมาจากแม่ ต้นแม่ที่กินได้นะครับผมแบล็กเมจิกแต่ผมก็ไม่เคยกินแล้วก็ไม่ทราบว่าจะทำกินยังไงครับ นี่ครับผมลักษณะของเขา ซึ่งแตกต่างจากหมอกมรกตมันจะเป็นสีม่วงชัดเจนนะครับผม นี่ ขอบใบแบล็กเมจิกด้านหลัง ถึงจะมีขอบริ้วรอยขอบม่วงแต่ ด้านหลังก็ไม่ได้ม่วง นะครับผม นี่ครับผมอีกใบ แบล็กเมจิกนะครับผม นี่ครับผม Black Magic ลักษณะต้นเขาจะเหมือน Black Runner มากนะครับผม นี่ถ้าโตและโดนแดดเยอะกว่านี้ก็จะออก แดงแดงอมดำเขียวอมดำนะครับผมแต่ไม่ได้ม่วงดำอย่าง หมอกมรกตนะครับผมหมอกนี่ดูลักษณะเทียบให้ดูนะครับผม นี่ลักษณะ นะครับผมถ้าเป็นพวก Black Magic กาย ต้นเขาก็จะออกเขียวหน่อยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดู Black Runner นะครับผมนี่ตอนนี้เป็น Black Runner นะครับผมนี่ลักษณะต้นของ Black Runner จะคล้าย Black Magic มากนะครับผม นี่ลักษณะของ Black Runner เป็นไซส์ที่ผมหาใกล้เคียงกันนะครับ จะออกเขียวอมดำเหมือนกันนะครับ Black Magic Black Runner ลักษณะใบของ Black Runner จะเป็นแบบนี้ครับผมแต่นี่ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับผม Black Runner ถ้าเต็มฟอร์มขอบใบเขาจะเป็นลอนแล้วก็ใบจะค่อนข้างยาวกว่า Black Magic นะครับผม Black Runner ที่แยกกับ Black Magic ได้ชัดเจนก็คือใบขอบใบก็จะเป็นรอนเป็นขึ้นนะครับผมถ้าฟอร์มเต็มแล้ว นะครับผมส่วนอื่นก็จะแยกยากหน่อยแล้วก็จะมี ค่อนข้างเรียวกว่านิดหน่อยนะครับดูหลังใบของ Black Runner ก็จะเป็นเหมือน Black Magic นะครับผมกระดูกสีขาวเขียวขาว หลังขาวไม่ได้ก้าน ไม่ได้กระดูกม่วงเหมือน หมอกมรกตนะครับผม ซึ่งแยกกันได้ชัดเจน ลักษณะก้านของแบล็กด้านในเนื้อเขาตัดเนื้อดูก็จะเป็นออกสีขาวนะครับ เนื้อก็จะออกเป็นสีขาว แต่ถ้าเป็น หมอกมรกตนะครับผม ตัดเนื้อในก้าน ใบเข้ามาก็เป็นสี ออกม่วงเลยนะครับ เดี๋ยวลอง เป็นบอนของไทยนะครับลองเอาเก็บผมก็เก็บมาศึกษาแล้วก็เลี้ยงดูฟอร์มเขานะครับผมว่าจะเป็นยังไง ราคายังไม่แพงนะครับผมราคาสุดตอนนี้ถ้าเป็นฟอร์มเล็กน่าจะหลักร้อยอะครับผมซื้อนอสดมาหนอละ100 กว่าบาทครับผมแต่ถ้าต้นนี้ค่อนข้างแพงนะครับผมซื้อมาใน ต้นพร้อมปลูกแล้วนะครับผมเอามาลงกระถางใหญ่ มีไหลแล้วนะครับ3ไหลเดี๋ยวขยายดูถ้าเต็มฟอร์มแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับผม ลักษณะ ค่อนข้างสวยนะครับผมใบเป็นกำมะหยี่ รูปทรงใบค่อนข้างพลิ้วไหว นี่ครับ ก้านดำชัดเจนนะครับผม ก้านดำชัดเจนมาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าตัวเต็มฟอร์มเดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกทีนะครับผม มาดูตัวนี้ เป็นลมใบมากครับผม เดี๋ยวรายละเอียดของต้นของก้านใบนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพนิ่งให้ดูอีกทีนะครับผม สีม่วงด้านหลังกระดูกชัดเจน เดี๋ยวยังไง วันนี้ เอามาชมให้ดูแค่นี้นะครับผมเดี๋ยววันหลัง ถ้าฟอร์มก็เต็มแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมวันนี้แค่นี้นะครับผม ฝากสวนด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม